สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 29 สิงหาคมถึง 4 กันยายนให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรารับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ สำหรับช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่ 5 และ 6 แล้วนะคะได้เรตติ้งอยู่ที่ 3.3 และก็ 3.2 ค่ะทางด้านช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมนะคะซึ่งเสนอเป็น 2 ตอนสุดท้ายได้เรตติ้งตอนก่อนจบอยู่ที่ 3.5 และก็ปิดตอนจบไปที่เรตติ้ง 4.1 ค่ะและในส่วนเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องสาปซ่อนรักนะคะโดยจะเริ่มคืนนี้ตอนแรกแฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะในขณะที่ทางช่องวัน 31 ค่ะเป็นละครเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 8 และ 9 ได้เรตติ้ง 2.9 และก็ 2.7 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องเข็มซ่อนปลายนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 5 และ 6 ได้เรตติ้ง 3.6 และก็ 4.3 ค่ะในส่วนทางช่อง 3 นะคะคือละครเรื่องคือเธอค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 13 และ 14 ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ 3.5 และก็ 3.6 ค่ะและสำหรับละครเรื่องคือเธอก็เหลืออีกเพียงแค่ 3 ตอนสุดท้ายก็จะจบในคืนวันพุธหน้านี้แล้วนะคะโดยละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อคือละครเรื่องซุปตา 2550 โดยเริ่มตอนแรกคือวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายนนี้แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและทางด้านช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องสายรุ้งนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 1.5 และก็ 1.4 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ สำหรับช่อง 7 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 12 13 และ 14 ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ 4.4 4.5 และก็ 4.3 ค่ะและสำหรับละครรีรันเรื่องเจ้าพายุนะคะก็ใกล้จะถึงบทสรุปของเรื่องแล้วนะคะโดยละครเรื่องใหม่ที่รอกันออกอากาศต่อนะคะก็คือละครชุดมาเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องภูตแม่น้ำโขงค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 6 7 และ 8 ได้เรตติ้ง 2.6 2.4 และก็ 2.4 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครชุดมาเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์นะคะเริ่มต้นสัปดาห์แรกค่ะตอนที่ 1-5 ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.7 ในตอนที่ 2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะส่วนทางช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้าค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 11-15 นะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.4 ในตอนที่ 11 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะและในส่วนละครช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 40-44 แล้วก็เป็นตอนจบด้วยนะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.5 ในตอนที่ 40 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ปิดเรตติ้งตอนจบไปที่ 4.9 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 29 สิงหาคมถึง 4 กันยายนค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.1 ในตอนที่ 18 หรือเป็นตอนจบนั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.3 ในตอนที่ 6 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันก็คือละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.5 ในตอนที่ 13 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้าค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.4 ในตอนที่ 11 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือละครชุดมาเรื่องสาวน้อยร้อยไมค์ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 2 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.5 ในตอนที่ 40 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ